สรุปผลการแข่งขันศึกมวยมันสนั่นเมืองครับวันอังคารที่ 19 กันยายน 2566 เวทีมวยนานาชาติรังสิตผลคู่ที่1ครับชัยพลน้ำจิ้มดาบรันสารคามชนะคะแนนรุ่งสามบีกอดิศักดิ์ ผลคู่ที่2โกไลแอดครับออุดอุดรแพ้น็อกยกที่4อนันตชัยสิงห์โหดยิม ผลคู่3ครับเพชรสุวรรณป.ประจันศรีชนะคะแนนขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่และคู่4รุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไทรทองชนะน็อกยกที่4เหนือพยัคฆ์ว.สังข์ประไพ ผลคู่5ครับช่วงที่2ยกเพชรอประมวลศักดิ์ชนะน็อกยก2แก่นปักเหล็กศิษย์หลวงพี่ V6G ผลคู่6ครับอันดาลูกบ้านใหม่ชนะน็อกยก2ยอดธีรพงศ์ศิษย์ผู้กองสาวเพชรบุรี ผลคู่7ครับพิชัยลูกบ้านใหม่แพ้น็อกยกที่1ใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทอง และผลคู่8คู่สุดท้ายเจมส์ศักดิ์น้ำจิ้มดาบรันสารคามแพ้คะแนนนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองครับ นี่คือคลิปสรุปผลการแข่งขันครับที่นำมาฝากกันเป็นประจำครับครั้งนี้เป็นผลของศึกมวยมันสนั่นเมืองฝากฝั่งของเพชรยินดีแหละครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับกดไลค์กดติดตามไม่พลาดข่าวสารวงการมวยใหม่ๆจากทางเราครับเสิร์ฟ Khaomuay อัปเดตผลมวยทุกศึกทุกสายเจอกันคลิปต่อไปครับ